ไม่เป็นไรขอยังมองดูเธอที่ไกลๆและไม่ว่าวันนี้ถึงเมื่อไรเธอยังเป็นคนสำคัญ แม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยังมีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ขอโทษไม่เรียกร้องใดๆเราจะขอให้เธอโชคดี ไม่เป็นไรขอยังมองดูเธอที่ไกลๆและไม่ว่าวันนี้ถึงเมื่อไรเธอยังเป็นคนสำคัญไม่เป็นไรนะว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยังมีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ขอโทษไม่เรียกร้องใดๆเราจะขอให้เธอโชคดี เราจะขอให้เธอโชคดี โอชิเบะวันนี้เป็นไง เอาเรื่องนะพี่ฝ่ายอะ เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วแบบพอรอบเย็นอะ พี่ พี่เนยพี่มินนะ ก็ไม่ยอมเอาเรื่องเหมือนกัน ได้อ่านฟิกเปล่าอ่านฟิกอะไรอะ เฮ้ยหนูเห็น ที่หนู ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะวิชากรใช่ปะ มีหนูด้วยอ่ะ อึ้ง แต่ว่าลุคตอนนี้หนูมันเป็นวิชากรได้อยู่ไหม หนูเห็นในทวิตอะคนรีมา เฮ้ยหนูแบบ Amazing เพราะว่าปกติเราก็เห็นแต่คนอื่นเนาะ รอชมครับรอชม จริงๆคือลบสารดาทิ้งแล้วนะ แต่มันฉันต้องคือฉันไม่ได้อ่านจอยตัวเองมานานมากเลยนะ คือมันมีช่วงที่อ่านแรกๆอ่ะมันเขินด้วยอ่านแล้ว อ่านแล้วมันเขินจริงอ่ะมันเขินแบบเขินจริงๆอ่ะ แล้วแบบเวลาเจอหน้าคนที่เราโดนเขียนด้วยมัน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 เขินอะไรมันรู้สึก มันงงๆอ่ะเหมือนสับสนในตัวเองอ่ะ ใช่มันเขินจริงๆคือ เราไม่อยากชิปอะไรวะ แล้วยิ่งพอไปอ่านของแบบคนอื่นอะไรเงี้ยคู่อื่นก็ ไม่อยากชิปอ่ะ คืออยากทุกคนแฟนคลับจะทุกคนก็ชิปได้อะทุกคนแบบอยู่แบบไม่ได้อยู่อยู่ข้างในอะแบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมัน มันอึดอัดด้วยแบบเราจะไปไม่รู้อะที่มันไม่ถูกคือแบบว่า พอพอเราอ่านอะเราก็จะคิดภาพเลยคิดภาพเขาที่ยืนอยู่สองคนเลยอะคิดตามฟิกอะมันไม่ได้มัน ทุกวันนี้คือพี่เจนิสแบบว่า ขี้ ship วีขี้ ship shipper เฮ้ย shipper อะไรเงี้ย แต่เวลาเขาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยถ่ายรูป อะไรแล้วถ่ายรูปกันเขาก็หันมาคนขี้ ship อะไรเงี้ยหันชี้มาที่หนู อยากขึ้นโอชิเบะไหม มันยากอ่ะคือโอชิเบะหนูว่าอยากใส่สีดำแต่ว่าหนูเป็นพวกขี้เขินอ่ะแล้ว inner หนูมันแบบมันไปสีขาวอ่ะแต่ใส่สีขาวแล้วมันอ้วนอ่ะหนูตัวใหญ่อยู่แล้วอ่ะยิ่งใส่สีขาวมันยิ่งอ้วนอ่ะ แล้วแบบเออจะให้หนูเป็นฝ่ายรุกมันก็ ไม่ได้อ่ะไม่ได้ แต่ชอบชุดสีดำมากกว่าถึงแม้หนูเป็นคนขี้เขินนะแต่ว่า ถ้าให้หนูจุ๊บหนูก็กล้าจุ๊บจริงอยู่บนเวทีหนูกล้านะบอกเลย อย่างแบบตอนซ้อมกับพี่แก้วอะ return match อะ หนูเขินมากเลยเวลาซ้อมอะแบบพี่แก้วพี่พอพี่แก้วพี่แก้วรู้ว่าแบบหนูชอบหนูไม่พอพี่แก้วรู้ว่าหนูเขินเขาก็ยิ่งแกล้งหนูอะ แล้วพอแบบเสร็จจริงมันแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเราเขินมาตลอดนี่แบบเราต้องโชว์มันคือกันมันคือแบบมันคืองานมันคือ มันคือเหมือนเป็นแบบเป็นโชว์โชว์หนึ่งเหมือนแบบว่าเป็นละครเวทีเราต้องเราต้องสู้เราต้องสู้พี่แก้วอืมฉันทำได้ ไม่ได้โม้พูดจริง หาอะไรอ่ะโหทำไมไม่มีคนเชื่อหนูว่า พูดจริงๆกล้าถ้าบน stage มันกล้า คือถ้าตอนเต้นซ้อมมันไม่กล้าไง เชื่อดิโอ้จริง ทำไมไม่เชื่อหนูอะ กวนอ่ะมีแต่คนกวนอ่ะ ไม่คุยด้วยแหละ ใช่หรอใช่ดีครับ กล้า ก็ทุกคนอ่ะ ก็บน stage มันกล้าไง อย่างแบบอย่างนี้มันไม่กล้าคือหนูกล้าจุ๊บพี่มินแต่หนูต้องใส่แมสอะหนูเขิน ใส่แมสแล้วก็จุ๊บพี่มินก็ชอบที่เวลาไม่ใส่แมสหนูไม่กล้าไม่กล้าแต่พอใส่แมสกล้าจุ๊บ ฉันวางนี่นี่ฉันวางอันเนี้ยอันที่ไม่ใช่ที่วางต้นไม้อะอันเนี้ย คือตอนแรกคือมาแล้วมันใหญ่มากแล้วรู้สึกแบบมันมาลงไปก็เลยประกาศขายในกลุ่ม member ว่าแบบว่ามีใครจะซื้อต่อไหมคะอะไรเงี้ย ให้ทายว่าใครซื้อ ให้ทายเลยค่ะทายมา ไม่ยากทายมา ทายมาทายมา ใครซื้อใครซื้อ ทำไม จี้จะซื้อทำไมก็ห้องเดียวกันนี่อ่ะ ไม่ไม่ใช่จี้ครับ โอ้โหที่มามิงซื้อก็ไกลเกินอยู่ตั้งเชียงใหม่ เฉลย ทำไมถึงว่าพี่น้ำหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ พี่เตน พี่เตนคนเดิมคนที่ชอบ ซี เอฟ ของในกลุ่มไลน์ member แล้วคือ เออ คือหนูอะทิ้งใบประกอบไปหมดแล้ว แล้วพี่เตนบอกว่าเออเนี่ยวีเดี๋ยวแกะแกะแล้วก็ถ่ายรูปมาให้พี่ด้วยนะอะไรหนู ตายแล้ว พี่เตนมานั่งแกะด้วยกันได้ไหมคะ แล้วคือตอนแรกพี่เตนมาคือหนูเป็นพวกกลัวหนูไม่กล้าหนูเป็นคนไม่กล้าต่อราคาหรือว่าไม่กล้าอะไรคือหนูซื้อมาสองพันกว่าบาทใช่ปะแล้วหนูขายต่อพันแปด เอ๊ะขายสองพันมั้ง สองสองพันแล้วแบบพี่เตนมาพี่เตนก็แบบมาดูใช่ไหมพี่เตนก็อืมพี่คิดว่ามันตอนแรกคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้หนูก็แบบพี่เตนพันแปดก็ได้อะหนูให้ กลัวเขาไม่ซื้อ แต่เขาก็มีความคือแบบแล้วพอหลังๆเหมือนแบบไปคุยกับใครพี่เชอแล้วก็แบบรู้ว่าเนี่ย เหมือนแบบมันเป็นการแบบสมมติเป็นพี่ถ้าหนูพี่เตนนะหนูก็แบบซื้อดีไหมนะอะไรเงี้ยมันจะจะให้แบบแม่ค้าลดราคาเดี๋ยวลดให้อะไรเงี้ยหนูก็แบบหลงกลแล้วนี่หว่าไม่ทันแล้วบอกเขาไปแล้วรับปากไปแล้วว่าลดให้ด้วย คือหนูอ่ะ คือหนูอ่ะ ต้องโดนพี่ชายด่าได้เลยเพราะแบบพี่ชายพี่สาวอ่ะมานั่งต่อให้หนูข้างล่าง เป็นชั่วโมงอ่ะ แล้วหนูขายอ่ะ แต่หนูได้เงินนะหนูขายอ่ะไม่ใช่แบบว่าให้ฟรีอะไรเงี้ย เราเอาเงินไปซื้อของนั้นมาใหม่เพราะรู้สึกว่ามันแบบมันประหยัดพื้นที่อ่ะแต่ชั้นตรงนั้นอะแต่ว่าคือเสื้อผ้าตัวนี้คือกอง ก็อยู่ในแบบคือที่นี่มีตะกร้าผ้าสองอันใช่ปะอีกอันหนึ่งก็แบบไว้ใส่ผ้าที่ซักแล้วแล้วไม่มีที่เก็บอีกอันหนึ่งก็ใส่ผ้าที่ยังไม่ได้ซัก เออหนูหนูแบบหนูขาดทุนอ่ะหนูเชื่อคนง่ายอ่ะพลาดอ่ะ พี่เจนน่ะพี่เจนพูดแบบพี่คิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้อ่ะคำพูดนี้เลยหนูจำได้หนูเลยแบบว่าเดี๋ยวหนูลดให้ก็ได้พี่อะไรเงี้ยหนูก็ขายไม่ออก